ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กันใน Spring City อย่างเช่นเคย นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือพี่นะก็เล่นมาสักพักแล้วก็แบบเงินมันเหลือนะ ก็จะแบบ พาแบบมาดูสมบัติซะหน่อย นี่ก็เป็นบ้านพี่เองนะ ซื้อกับก็ร้อยกับล้านเดี๋ยวจะไปดูแบบ พาชมสมบัติแล้วกันเนี่ยดูดิรวยไม่รวยอ่ะคิดเอาดิ มีบริการด2คนอะบริการหน้าลายกับบริการแบบ จริงๆเขาเป็นเน็ตไอดอลนะคนนี้เขายังผันตัวมาเป็นบริการอะคิดเอาดิ ต้องแบบรวยแค่ไหนอะน้องๆแค่เราจะพาชมบ้านละกัน ไปะ บริการพร้อมปะ คานหน่อย พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า เฮ้ยเกินไปแล้ววะ
ยังไม่พร้อมแป๊บนึง
ยังพอเอ้ยเจ้าหยอยเจ้าพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมาพร้อม
โอเคมีอะไรกินหรือเปล่าวันนี้ มีอะไรกินหรือเปล่า
ไม่มี
โอเคปะ
มีแต่ส้นตีนกินแล้วคนเนี้ย
สปาเกตตี้หน้าตีนอะ
โอ้โห
หัวหน้า
<laughs> อะไรนะครับ
สปาเกตตี้หน้าตีนอะ
โอ้โหได้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวพาชมบ้านหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบห้องแบบรับประทานอาหารนะ เนี่ยข้างหลังจะเป็นแบบ อันนี้นะ หยิบมานะ จะมีคือจะไปไหนก็มีบริการตลอดอ่ะดูดิมีอาวุธแบบตลอดอ่ะครบมืออ่ะ เอ๊ะโชว์อาวุธหน่อยดิ ถือตลอดเลยใครมาฟาดเลยแหละ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของผมนะก็ จะเล่นแบบเวลาว่างๆนะบางทีก็ลงไปตีเทนนิสนะ ก็จะเถื่อนนะพวกบริการนะ น่าลายนะ อันนี้มันไม่ค่อยเต็มบาทนะอยู่ดีก็ไปสักหน้า เนี่ยเป็นไงบริการ นี่ก็จะเป็นบ้าน เอาล็อกเอาไม่ล็อก โอ้ย หมุน
หัวหน้าเป็นอะไรเดินเข้าออกเข้าออกเรื่อยๆเลย
หมุนกัน เดี๋ยวหลายคนอาจจะอยากดูห้องนอนไงเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนหน่อย พาไปดูห้องนอนกัน นี่เป็นบ้านผมเองนะซื้อก็ประมาณเกือบ100 ล้านอ่ะแต่คุยได้ก็เหลือ20 กว่าล้านนะมูลค่าทรัพย์สิน นี่จะเป็นห้องนอนกูนอนห้องไหนวะ นี่เป็นห้องนอนที่แบบ
ทำไมหัวหน้านอนแบ๊วอะห้องนอนแบ๊วเลย
ใช่เอาไว้สับปะระหึ่ม
หัวหน้านิสัยเป็นคนนี้เหรอเนี่ย
อ๋อเอาไว้สับปะระหึ่มหญิงไง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ห้องเชือดเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมพามาดูห้องแบบ ของบริการที่แบบพักผ่อน เฮ้ยเดี๋ยวนอนห้องไหนกันวะ
ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนู้นห้องนี้ห้องนี้
อ๋อนอนห้องนี้กันเหรอ ลืมอ่ะไม่ได้ ดูห้องบริการผมนะ
อ๋อ
อ๋อ
มึงอย่าดันกัน
อ๋ออ๋อปิดกล้องในห้อง
โอ้ห้องบริการ มึงเก็บกันบ้างปะมึงอยู่กันเนี่ย
ไม่เกี่ยว
โอ้ทีวีก็ซื้อให้
เน้นเล่นเกม
นี่หัวหน้านี่ ห้องลับห้องลับนี่ห้องนี้
เนี่ยเจ๋วมีใครเอาเด็กมากดปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ดูดิยับเยินหมดเลยนะ หลายคนก็น่าจะดูแบบประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมพาดูรถแล้วกันบางคนอาจจะอยากเห็นรถผมนะ <laughs> ผมไปไหนก็จะมีพวกแบบบริการเดินตามมันธรรมดานะซ้ายขวาอะไร ผมก็จ้างแบบเดือนละแบบเกือบหมื่นนะเป็นแสนนะ วันละหมื่นอ่ะเดือนหนึ่งก็แสนเนี่ยเดี๋ยวพาดูนะนี่ก็จะเป็นแบบคลังสะสมรถผมนะ ตามมาเลยตามมาเลย เนี่ย ต้องคุ้มกันตลอดนะไม่ใช่ไม่งั้นแบบอาจจะตายนะ นี่ก็จะเป็นมอไซค์นะก็มอไซค์คันนี้เท่าไหร่นะซื้อมาเท่าไหร่วะ ล้านกว่าปะ
3 ล้านโอ้คิดผิดแล้ว
3 ล้าน 3 ล้านบริการเป็นคนจด คันนี้ก็น่าเป็น370นะก็เท่าไหร่วะ
คันนี้เหรอ
2
ล้านเจ็ด
ล้าน 7 ใช่ปะ 1.7 ล้าน
ล้านเจ็ดถูกกว่าคันนู้นอีกใช่
โอ้โหแพงอะบอกเลยครับน้องๆนี่ก็จะเป็น811นะรถแบบเอาไว้ขับแบบรับสาวอะไรเงี้ยก็1.2 ล้านนะคันนี้ประมาณได้มา1.2 ล้านนะไม่แพงมากอันนี้ก็จะเป็นรถบริการนะผมก็ซื้อให้หมดเลยนะ บริการจะไม่ค่อยทำงานนะนี่ก็จะเป็น
โอ้ขอบคุณมากครับ
บริการเอ้ยเช็ดรถยังเช็ดรถยังนะ
อ่าเช็ดเช็ด
200 โลสองไปเช็ด200โลนุ่น
อ่าได้ได้ครับได้ครับ
200 โลเขอะ นี่เป็นรถทำงานนะ ผมเมื่อก่อนผมทำงานนะหลังๆผมจะจ้างลูกน้องดูดิ นี่เป็นไง โอ้โหบริการเดี๋ยวนี้ <laughs> จะถือถังน้ำมันนะเคยเติมให้ตลอดดูแลดีกันดีนะ ดูแลกันดีนะพวกนี้จ้างเดือนวันละหมื่นเนี่ยคิดเอา มันก็เดินเล่นดูดิ
เอ้ยอันนี้เติมน้ำมันเหรอเฮ้ย
เติมน้ำมันนะ
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
คันนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวนะก็จะแบบเอาไปไว้แบบทะเลอะไรเงี้ยพาครอบครัวไปนะ แต่วันนี้เมียไม่อยู่นะเมียไปทำงานนะ ก็เป็นรถแบบแลมโบคันนี้ก็ประมาณ1.8 ล้านนะคันนี้แพงนะ1.8 ล้าน 1.8 ล้าน ส่วนคันนี้เป็นชีเดสนะเอาไว้แบบ ขับแบบไปเที่ยว meeting นะมันจะเป็นรถ muscle car นะ คันนี้แบบราคา limited คันนี้ก็จะประมาณ3 ล้านนะคันนี้ขึ้นเป็น3 ล้านละแพงทั้งนั้นเลยอะครับ เนี่ยทรัพย์สินก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีบริการนะเดี๋ยวจะพาบริการไปเที่ยวหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวพาไปเที่ยวหน่อยดีว่าบริการอยากไปเที่ยวไหน
ผับครับปีหลี
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเอารถแลมโบไปแล้วกันเอ๊ะขยับกระบะให้หน่อยขยับกระบะให้หน่อย ขยับกระบะให้หน่อย เอ๊ะขับให้ลูกพี่หน่อย เดี๋ยว
ข้างในครับ
จ่ายเอาคันนี้ไปสิครอบครัวแต่คันนี้ต้องขับอย่าชนนะมันไม่มีเกาะ
ได้ครับได้
คันนี้มันนั่งได้สี่คนโอเคเดี๋ยวให้ลูกน้อง <laughs> ไปรถสวยงามฮะ ไปลูกน้องเปิดประตูให้หน่อยเปิดเบาะหลัง เปิดไม่ได้ ขึ้นได้ป่าวะ <laughs> เดี๋ยว
วันนี้ไปทวงหนี้เหรอหัวหน้า
ไป เดี๋ยวผมนั่งหน้าเอง ไปทวงหนี้ก็ได้ไปทวงหนี้ไง
ครับครับ
ไปทวงหนี้หน่อยช่วงนี้เราปล่อยเงินกู้ไป ไป จำแหล่งได้ป่าวจดเลคเชอร์ไว้ใช่ไหม
อืมจดได้แล้วจำได้
จำได้เฮ้ยพวกนี้เปล่าพวกนี้เปล่าใช่ป่ะ พวกนี้ใช่ป่ะ เฮ้ยอย่าชนดิอย่าชนดิโอ้โหรถเจ้านายอะไรเนี่ย
เอ้
เป็นไงฮะ
ย จิ๊บจิ๊บ
เนี่ยขับไปลุงน้อง วันนี้ผมนั่งหน้านะข้างหลังแอร์ไม่ค่อยเย็นปกติจะนั่งหลังนะ แบบตำแหน่งผู้บริหารอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปทวงหนี้แล้วกันไม่ต้องเที่ยวแล้วเอาเงินกัน เราจะไปทวงหนี้กับสองบริการกัน เนี่ยไปทวงหนี้ ธรรมดาเนาะคนมันรวยก็ต้องแบบมีเงินจ้างบริการอะนะวันละหมื่น เอ๊ะเองทำงานมา รู้สึกดีป่ะที่นี่ ถามความรู้สึกนะ
ดีมากครับ อบอุ่นมาก
เลี้ยงดีกินดีใช่ไหมรถเห็นไหมมีใช้ไม่จำกัดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอ้โหบอกแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราบริการขับผมไม่ต้องขับเองเลยเห็นไหม ธรรมดาเนาะ อยู่ในสฟิงค์เนี่ยผมน่าจะรวยที่สุดแล้วนะผมว่าเพราะว่าผมมีบ้านไง บ้านผมซื้อได้คนเดียวนะเห็นไหมไม่มีคนอื่นมาอยู่เลยถ้ามีคนอื่นอยู่ก็แสดงว่าบ้านคนอื่นนี่จะเป็นบ้านผมเอง ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
น่าเห็นไหม เดี๋ยวเราทวงหนี้กันนะ เดี๋ยวมาดูลูกหนี้จะอยู่หรือเปล่า เอ๊ะแต่ตอนนี้วาร์ปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม
สมองบริการไม่ดี
<laughs> มันเป็นระบบโชคเฮ้ยนี่
ถึงแล้วหัวหน้าถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยลงไปเคลียร์ดิเอ้ยเองสองคนอ่ะเดี๋ยวฉันจะยืนอยู่บนรถ ไปจัดการ เอ้ยถามมันก่อน ถามมันดิมันมีเงินเอ้ยมึงเอาเลยเหรอ เอ้ยมันมีปืนแล้วมั้ง
เอ้ยมันมีปืนมันมีปืน
เอ้ยอีกสองคนข้างหลังมันมาแล้วใส่มัน นั่นแหละสวยงาม เฮ้ยมันไม่ตายไม่ต้องถึงมือฉันหรอก นั่นแหละเอามันเฮ้ยมันมาเยอะนะ นายต้องเอามันให้หมดไปช่วยกัน ไปช่วยกันสวยงามช่วยกัน
โอ้หัวหน้ามันอยู่ทั้งแก๊งแล้ววะ
ไปเอามันให้หมด ไปสู้มันให้ได้สู้มันหัวมงก็เอา นี่แหละ เอ้ยเอามันให้หมดเอามันให้หมด ชนลูกน้องให้เหรอ เอามันให้หมดเอามันให้หมดไปตีมันอย่าให้มันเหลือ สวยจัดเงาเอา เอ้ยลูกน้องเฮ้ยลูกน้องเป็นไรอะ ลูกน้อง เอามันให้หมดเอามันให้หมด มันโหดมากมันโหดมากมันโหดมาก
เฮ้ย หนี
ไป
หนี
ไป มันไม่ให้ไม่เอา เราต้องหนีแล้วแหละเราต้องหนีแล้วแหละ
ไปหนีหนีหนี
เดี๋ยวมันไปโรงพยาบาล เราต้องไปโรงพยาบาลโอ้โห เป็นไงโหดไหม โอ้โห บริการสูญเสียเลือดหนึ่ง
เมื่อกี้ตีผิดอะเผลอไปโดน น็อกน็อกเลยอะ
โอ้ไม่ได้ทวงหนี้เลย
โอ้เพื่อนผมน็อกเลย
สงสัยโจรมันโหด เอ้ยโรงพยาบาลไปทางไหนวะ ฉันต้องมาขับให้พวกนายโอ้โห นายไปดูแลกันนะเดี๋ยววันนี้ฉันจะหักเงินเดือนนายนายทวงหนี้ไม่สำเร็จ
โหจบแล้วหัวหน้า
วันนี้นายเอาไปกันคนละ300นายต้องฉันฝึกวิชามาให้อย่างดีทำไมนายพลาดอย่างนี้
มันเยอะอะ โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวฉันแจ้งให้นายนายทำงานตกเกรดนายเอาไปคนละ300วันนี้ปกตินายจะได้วันละ10,000ฉันรู้ว่ามันเป็นงานที่เสี่ยง
จบแล้วหัวหน้า ค่าแรงขั้นต่ำมา300
โอเคเอาไปรักษาแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวไว้เท่านี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวเอาบริการไปรักษาตัวนะ ก็นะก็โชว์สมบัติไปหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมล่ะ ก็ผมจะปล่อยเงินกู้ให้พวกนั้นด้วยอะไรเงี้ยบางทีก็ไปส่งยาให้อะไรเงี้ยก็เลยรวยอะนะ วันนี้ก็นะฮะ คลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะในการนำคลิปนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะไว้เจอกัน EP หน้าครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
Como se llama?